โอ้โห นี่เลยเว้ย
หยุดอย่าถอยหยุดกับลูกหยุดกัน กล้องกล้องชิดขอบเดียวกันเลยนะ ตำรวจออกมาก่อนตำรวจออกมาก่อนตำรวจออกมาก่อน ครับขอบคุณครับขยับข้างนิดนึงครับ แม่ปุกเข้ามาเลยแม่ปุกเข้ามาเลย โอเคกล้องไปเลยครับ โอเคครับเปิดทางเลยครับเปิดทางเลยขอบคุณครับเชิญครับ เปิดทางนะครับ เชิญครับป่าเชิญครับ
อินทนนท์ซึ่งน้องเมย์เองก็เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ตอนนี้น้องเมย์นะคะก็เป็นแชมเปี้ยนโลกแบดมินตันมือวางอันดับสองเลยนะคะ
ขออธิบายนิดนึง
ค่ะ
แชมเปี้ยนโลกคือได้ที่หนึ่งการแข่งขันครั้งนี้แต่มือวางอันดับสองเกิดจากการสะสมแรงนะครับเนื่องจากน้องเมย์เป็นแชมเปี้ยนโลกที่อายุน้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบว่าทำให้น้องเมย์เนี่ยได้โอกาสสะสมแรงเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นแต่ก็ยังมีความสามารถขนาดที่กระโดดขึ้นไปถึงอันดับสอง
เก่งมากๆค่ะ
มากๆเลย
อนาคตน้องเมย์นี่สดใสอีกยาวไกลมากๆค่ะ
เราจะซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอดีตผมก็เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อนรู้ว่าการจะก้าวมาสู่ระดับโลกเนี่ย อ่าแล้วนะครับ เมื่อทุกท่านมาถึงบนเวทีนะครับ เราเริ่มพิธีการเป็นลำดับต่อไปเลยดีไหมครับ
ดีค่ะพี่โรโต้ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับในเรื่องของ ขอเรียนเชิญน้องเมย์นะครับ รัชนกนะครับ อินทนนท์นะครับ ขอเรียนเชิญน้องเมย์ยืนขึ้นนิดนึงเลยนะครับ แล้วขอเสียงปรบมือให้น้องเมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่คือนะครับตัวเป็นๆนะครับของน้องเมย์นะครับ วันนี้เราได้เราทราบอยู่แล้วว่าน้องเมย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเราแต่วันนี้จะเป็นโอกาสที่นานๆครับ
ใช่ค่ะ ต้อนรับน้องเมย์เข้าเป็นเฟรชชี่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยน้องเมย์ก็ได้เหตุผลที่น่ารักมากๆเกี่ยวกับคณะรัฐศาสตร์ด้วย
ว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็คือว่าอยากจะแบบช่วยพัฒนาช่วยปกครองหรืออะไรอย่างนี้ค่ะของประเทศไทยของเรานะคะ
ดีจังเลยครับ
และ ใช่แล้วค่ะและลำดับต่อไปนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะพณท่านดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะกล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีกับน้องเมย์นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ของเราด้วยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ท่านรองอธิการบดี คณบดี คณะอาจารย์ ท่านศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ อาจารย์ที่ รักเคารพทุกท่าน วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ของเรา ได้ มีลูก ของ บี ที ยู หรือมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ ได้ก้าวขึ้นสู่ การแข่งขัน ในระดับ โลก ตามที่เป็นข่าว ต่อเนื่องกันมาจะเป็นทางโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ และสื่อสารมวลชนทุกประเภท เมื่อลูกของเรา ได้ชัยชนะมา มหาวิทยาลัย พวกเรา มีความยินดี มีความภูมิใจ ที่ ลูกของเราคือ รัชนกอินทนนท์ เรามีความมุ่งหวัง ว่าความพยายาม ในการกีฬาประเภทแบดมินตัน ที่จะก้าวเข้าไปสู่ การเป็นผู้นำเอาธงชาติของไทย เป็นธงที่สูงที่สุดโดยการได้เหรียญทองโอลิมปิกในอนาคต ความมุ่งหวังตรงนี้ ผมมีความเชื่อว่าพี่น้องชาวไทย ทุกๆคน เป็นแรงเชียร์ เป็นกำลังใจ ที่จะส่งกระแสจิต ให้รัชนกอินทนนท์ ลูกของเราเข้าไปสู่อันดับหนึ่งของโลก วันนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เราได้เตรียมการ แสดงออกถึงความยินดีความภูมิใจ ริ้วขบวนออกจากโรงเรียน แบดมินตัน ทองหยอด บ้านทองหยอด ของคุณแม่กำมลา ทองกร เป็นขบวนการที่มีความยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรี ของการเป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริง แต่วันนี้ ความภูมิใจของเรา ท่านอธิการบดี ก็ได้ หารือกัน ผมก็บอกว่า เมื่อครั้งรัชนก อยู่อันดับที่หก มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมอบกำลังใจ ส่งเสริมหนึ่งแสนบาท พอมาอยู่อันดับที่สาม ก็มอบอีก หนึ่งแสนบาท และในวันนี้ ตามที่ประกาศออกมาเป็นทางการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะมอบให้รัชนกอีกสองแสนบาทครับ แล้วก็จะมอบให้กับ โรงเรียน แบดมินตันทองหยอด ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดู เป็นผู้อุ้มชูส่งเสริมมา อีกหนึ่งแสนบาทครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราร่วมกันเป็นแรงใจ ให้รัชนกอินทนนท์ ซึ่ง เป็นนักศึกษา เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ก้าวไปสู่ ความตั้งใจ เราอยากจะเห็นธงชาติไทย ได้ ดึงชักขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งคือเหรียญทองโอลิมปิกให้จงได้ เราจะช่วยกันเป็นพลัง วันนี้นะครับ นอกจากพวกเราจะต้องมีความยินดี ในฐานะที่ นิสิตนักศึกษาของเรา ได้เรียนจบครบหลักสูตร ปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี สามระดับนี้ เราซ้อมวันนี้ ภาคเช้ากับภาคบ่าย อยู่ข้างนอกก็ยังรออีกมาก นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำแล้วกิจกรรม ที่พวกเราจะได้ร่วมกันก็คือ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ตรัสไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต มูลนิธิห้าธันวามหาราช เราจะร่วมกันไปปลูกป่า ที่อำเภอแม่เปิ่น จังหวัดนครสวรรค์ ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราจะรวมพล นักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คณะอาจารย์ เวลา แปดนาฬิกาของวันที่หนึ่งกันยายน วันนี้ความยินดี ผมจึงอยากจะ มอบรางวัลดังกล่าวให้กับ รัชนกอินทนนท์ครับ
ครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับและขอเรียนเชิญครับท่านดรบังอรนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับมามอบร่วมกันเลยนะครับ
ค่ะ รวมถึงคุณแม่กำมลาด้วยนะคะเป็นคุณแม่ของน้องเมย์นะคะร่วมรับมอบนะคะเงินแสดงความยินดีแก่น้องเมย์รัชนกอินทนนท์จำนวน สองแสน บาทค่ะ
เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ถ้าคนไม่เคยเป็นนักกีฬาหรือเคยแข่งขันในระดับเรียกว่าระดับชาติหรือระดับโลกมาก่อนจะไม่รู้เลยว่าความเหน็ดเหนื่อยมหาศาลมากๆใน
ใช่ค่ะ และ สองแสน บาทไม่พอค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่อยากจะร่วมแสดงความยินดีกับน้องเมย์นะคะ
ครับ
มีอีกหนึ่งแสน หนึ่งแสนบาทนะคะ
ครับ
เพื่อมอบให้กับ
ทางบ้านทองหยอดนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างบุคลากรในระดับโลกต่อไปครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
บ้านทองหยอดค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับคณะท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองนะครับประธานมหาวิทยาลัยนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุลค่ะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะน้องเมย์รัชนกอินทนนท์แล้วก็คุณแม่ทองคุณแม่กำมลาด้วยนะคะ
ครับผม ครับ และลำดับต่อไปครับ
พลาดไม่ได้เลย
ครับผมเราได้เห็นตัวแล้วเราต้องได้ยินเสียงด้วยนะครับขอเรียนเชิญน้องเมย์ตรงไมค์เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องเมย์อีกครั้งนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
อ่าค่ะเราประกบคุยเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้น้องเมย์ อ่าน้องเมย์สวัสดี คุณมีเกียรติทุกท่านและบัณฑิตทุกท่านเลยค่ะ
ก็สวัสดีค่ะทุกท่าน
น้องเมย์เขินนะคะคือน้องเมย์เป็นเฟชชี่ใช่ไหมคะ
ใช่
และอีกสี่ปีข้างหน้าหนูก็จะมานั่งอยู่ในนี้ใช่ไหมคะเพื่อรับปริญญาบัตรใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
หนูต้องแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นรุ่นพี่หน่อยนะคะดีไหมคะ
ได้ค่ะ ก็
โอเค
ก็เมย์ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆหลายท่านนะคะเพราะว่าอีกอย่างเมย์ก็ต้องมีการฝึกซ้อมแล้วอีกอย่างมีหลายอย่างที่ต้องทำเหมือนกันมีทั้งฝึกซ้อมแล้วก็ออกไปแข่งขันต่างประเทศแล้วก็ความใฝ่ฝันของเมย์ก็ยังไม่สุดเท่านี้ค่ะยังมีทั้งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วก็การขึ้นเป็นมือหนึ่งโลกคือสำหรับโอลิมปิกเกมนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะคว้าเหรียญทองกลับมาให้ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ โอ้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจในความตั้งใจของน้องเมย์นะครับชอบมากเลยเพราะว่าที่ก็ต้องเป็นแบบว่า
เกี่ยวกับกีฬา
ผมแล้วกันนะ เคยเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วก็เคยแบบว่าก็ไปอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการบ้านไม่ได้ทำรายงานไม่มีนะครับเวลาเรียนไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นก็อ้อนๆอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆให้ช่วยกันทำแต่เราเข้าใจนะครับน้องไม่ได้ทิ้งน้องตั้งใจเรียนนะครับแต่ก็มีภาระหน้าที่ที่ทำเพื่อชาตินะครับและเรามาถามนิดนึงคือเห็นน้องเมย์นะคะลูกว่าเล่นโหค่อนข้างจะมันคือจิตใจเลยโดยเฉพาะอาถามสั้นๆในเซตสุดท้ายที่ถูกนำอยู่ตรงนั้นนะคะพูดให้พี่ๆและอาจารย์ในที่นี้ฟังอีกทีว่าใจมันคิดยังไง นะคะค่ะ
ตอนเกมแรกถือว่าสำหรับคนที่ได้ดูอะค่ะเมย์
ค่ะ
คือบอกได้เลยว่าตอนนั้นตอนที่โดนนำรู้สึกว่า เราแพ้แน่นอน แต่ว่าด้วยการที่ในความรู้สึกนี้เมย์ก็รู้สึกไม่กดดันด้วยค่ะทำให้
อืม
การเล่นของเมย์เป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ไม่กดดันตัวเองทำให้คู่ต่อสู้เขาถึงแบบบีบตัวเองจนทำให้เมย์เมย์ไม่รู้เลยค่ะว่าทำไมถึงพลิกกลับมาชนะได้ในเกมแรกอะค่ะ
อืม โอ้อาจจะเป็นเพราะแรงเอาแรงใจของคนไทยที่เอาส่งใจไปช่วยเป็นไปได้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของสมาธิของน้องเมย์ตรงนั้น
ความเข้มแข็งของน้องเองด้วย
ไม่ได้มีหวั่นไหวเลยใช่ไหมคะ
ได้
ตอนนั้นก็รู้สึก ก็ พยายามคิดทำใจแล้วค่ะว่าเกมแรกเราเหมือนเราจะแพ้แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ในที่สุดก็ชนะนะครับ
ใช่ค่ะ
กำลังกายและกำลังกายยังไม่เท่าไหร่ครับกำลังใจที่แข็งแรงกว่านะคะแล้วก็นี่คือน้องเมย์ก็ให้ คำสัญญาไปแล้วว่าจะมุ่งถึงโอลิมปิกอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่น้องเมย์คนเดียวนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ชาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็ยังเป็นกำลังใจโดยเฉพาะพระท่านดรชันชัยชัยรุ่งเรืองนะครับประธานมหาวิทยาลัยก็เป็นกำลังใจและท่านก็ยังมีเรียกว่าข่าวดีและรางวัลที่จะมอบให้อีกในอนาคตเพราะฉะนั้นอยากรู้ไหมครับว่าเป็นอะไร ก็อยากรู้นะครับขอเรียนเชิญดรท่านดรชันชัยช่วยกล่าวถึงรางวัลที่จะมอบเป็นรางวัลพิเศษให้กับน้องเมย์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญครับ
เราได้ตั้งนโยบายส่งเสริมการกีฬา นักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กีฬาประเภทใด อธิการบดีได้ตั้งรางวัลไว้ ห้าล้านบาทครับ โอ้โห แล้วเราอยากจะหยิบยื่น ให้กับน้องเมย์ของเราครับ ขอบคุณที่ก่อน อันนี้เราจะได้ถ่ายรูปเป็น ประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย เชิญดรกว้างเชิญอาจารย์ของเรานะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ขอเรียนเชิญนะครับ